สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนคิทเช่นวันนี้นะคะเราจะมาทำของว่างยามบ่ายกันอีกแล้วค่ะ
มาม่าค่ะเรื่องให้น้ำหนักขึ้นอีกแล้วค่ะ
ใคร ถูกต้องค่ะไม่มาจะทำมาให้เด็กๆกินโอเค
มันหนูหมายถึงหนูนี่แหละ
หนูหน้าบานแล้วค่ะโอเคนะคะพูดถึงขนมครกสิงคโปร์ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์บอกมานะคะหรือเรียกว่าขนมเขียวขนมครกใบเตยอะไรก็ได้ที่มันเป็นรูปทรงดอกไม้อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าสมัยแบบแม่วัยรุ่นชอบกินมากเลยร้านประจำก็คืออยู่ที่สยามสแควร์
นมพกใบเตย
มันมีเอ็นที่มาม่าเคยซื้อมาให้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าปัจจุบันอ่ะชอบกินที่นี่มากกว่าละ
อร่อยมาก
โฮมโปร
ที่ร้านก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแบบของที่แบบสำเร็จรูปไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรเยอะแยะนะคะแค่จ่ายเงิน เราก็ได้ของมาใช้เลยนะคะโอเคนะคะคืออย่างแรกที่เราจำเป็นจะต้องมีนะก็คือนี่เตา
ขยับนิดนึง จะขยับให้
ขนมครกสิงคโปร์ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบดอกๆจีบๆแบบนี้ใช่ปะแต่ถ้าใครไม่มีหรือแบบบ้านใครมีเตาทาโกยากิอยู่แล้วหรือบ้านใครมีเตาวอฟเฟิลอะค่ะวอฟเฟิลที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นร่องๆหลุมๆอะจริงๆอันนั้นก็ใช้ได้นะขอแค่แบบว่ามีอะไรที่แบบเป็นพิมพ์บุ๋มลึกลงไปอะไรประมาณนี้นะคะสามารถแบบว่า adapt ได้อย่างเช่นใครมีเตาทาโกยากิเนี่ยสบายเลยแค่หน้าตามันจะออกมาเหมือนขนมครกแค่นั้นเองอะนะคะมันอาจจะแบบไม่ได้สวยงามแต่กินได้เหมือนกันซึ่งแป้งวันนี้ที่แม่แอนจะใช้นะคะเขาเป็นแป้งขนมครกสิงคโปร์ของสุวิมลอันนี้บอกก่อนเราไม่ได้ซื้อและเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์เรานะแต่ว่าอันนี้คือพอดีแม่ๆที่เป็นเพื่อนกันอะสั่งแล้วก็ส่งมาให้เขาบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยมันทำให้แบบว่าเด็กๆฆ่าเวลาได้อะไรเงี้ยก็ใครอยากแบบประหยัดเวลาไม่อยากว่วนวัวในการเตรียมวัตถุดิบสามารถซื้ออันนี้ได้เนาะไปเลือกดูใน
จะไป
มาม่า ค่ะอย่าอารัมภบทค่ะรีบๆทำค่ะ
Lazada Shopee อะไรเงี้ย ใช่ โอเคอันนี้นะคะวัตถุดิบอย่างอื่นนะก็จะมีน้ำที่เตรียมไว้ก็คือ 480 ml อันนี้คือถ้าไม่มีก็ใช้ช้อนตักหยอดหลุมเอาก็ได้
แต่มันจะเละ
ถูกต้องแม่ก็เลยซื้อมากระปุกละ20 บาทนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะขั้นแรกแกะอันนี้ออกมาเนี่ยน้ำหนัก1กิโลนะเขาก็จะมีแป้ง2ถุงด้วยกันถุงละ500 กรัมเฮ้ยเอาออกยาก
อือหือผง
นี่
ยังเยอะเลย
โอ้เยอะมากเลยนะคะอยากให้ซูมดูจังเลยอะว่าหน้าตามันจะมีความแบบผงใบเตยอยู่ข้างในด้วยเป็นจุดเฮ้ยมันสองสีเกสเราต้องทำสองสีเลยหรือเปล่าเนี่ย
มี มีข้างในอีก
เอาอันนี้แล้วมาผสมสีเองไหม
บางที ไม่
อ๋อนี่สีเขียวเหรอ
อันนี้สีม่วงคืออันนึงเขียวอันนึงม่วงอยากทำสองสีเลยอะ
เขียวกับม่วง อยากกินสีม่วง
อยากทำสองสีเลย รู้แล้ว เราก็ทำทีละครึ่งสูตรเนี่ยค่ะถูกไหมแล้วแป้งที่เหลือก็เก็บได้โอเคถ้างั้นเนี่ยถุงหนึ่ง500 กรัมนะคะใส่น้ำ 480 ml นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำครึ่งสูตรก็คือแป้ง250เดี๋ยวเราจะแบ่งชั่งขึ้นมาเนาะแล้วก็น้ำ240 กรัมนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะ อ่ะนี่เราตวงมา250กรัมซึ่ง แม่แอนว่ามันเยอะมากเลยโกกินไม่หมดนะคะจะตักกลับก็แบบยากแล้วเพราะฉะนั้นไอ้สีม่วงเดี๋ยวขอจะทำแค่1/4ของสูตรก็คือแป้ง125กรัม อ่ะเมื่อกี้เราหารือกันแล้วนะคะสรุปว่า <laughs> เราว่าเดี๋ยวเราจะเก็บแป้งสีเขียวขึ้นอีก1/4สูตรดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเราจะกลายเป็นไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยนะคะ <laughs> กินแต่ขนมนะโอเคเพื่อที่จะได้แบบว่าทำได้หลายๆครั้งด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเติมอันนี้เท่ากับว่าอันนี้ใช้1/4สูตรใช่ป่ะน้ำจากเดิมที่เราบอกว่าต้องใช้480กรัมมันก็จะเหลือแค่120กรัมเนาะอ่ะเกต
ก็มันหอมอ่ะ
เทดีๆเด้อค่อยๆเด้อ
เท่าไหร่นะคะ
120ลองนิดนึงก่อน
โอ้ 120
เบาๆนะมันขึ้นทีหลังนะมันขึ้นช้า
เทไปกัน
เฮ้ย101แล้วพอแล้วเร็วๆ
ทำไมอย่าพูดให้ตกใจดิ
พอ
โอ้ย
yes
โหมือถอกเกินหนึ่ง
เกินไม่เป็นไรนิดเดียวเกิน1กรัมนิดเดียวไม่เป็นไรอ่ะเกตคนอันนี้ไปเลย
อยากเป็นคนคน
มาว่ามันก็เยอะนะ
อยากคนน่ะ
อ่ะเอาไปคนสิ
เดี๋ยวให้ไกลให้ไกลคน
ไปคน
เอาไอ้พวกนี้ออกก่อนนะ
อิ๊วแล้วมันฟิน ฟินจริง
คือมันเยอะมากเลยเนาะอ่ะคนให้เนียนนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวมาม่าจะขอเก็บแป้งก่อน
กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ
ขอคนนะ
เอาแป้งออก 125 กรัม
จะบอกว่ามันเหมือนอะไรอะ เหมือนไอ้ที่
มันม่วง
ไม่ใช่ไอ้
อันนี้น่าจะเป็นเบสของมันม่วงอะค่ะที่เป็นสีม่วงอะ คนเร็วๆให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะพักมันไว้10นาทีเพื่อให้แป้งเขาเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แป้งที่แบบผสมมาใส่ขวดแล้วตอนแรกนึกว่าจะเยอะสุดท้ายแบบ
น้อยก็จิ
ไม่น่าพอกินด้วยเนี่ยนะคะโอเคพอเราผสมแป้งเสร็จพัก10นาทีก็มากรอกใส่ขวดอย่างนี้หรือถ้าใครไม่มีขวดก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแม่แอนรู้สึกว่าเมื่อกี้ ในส่วนผสมเขามีแป้งมันด้วยแป้งมันมันจะเป็นแป้งที่จับตัวตกตะกอนได้เร็วเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเทหยอดลงหลุมอ่ะเราต้องคนให้แป้งมันมีความข้นคืนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องก่อนจะเทอาจจะต้องแบบ
อันนี้ก็เราก็ขยำ
เขย่านิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้แป้งมันเข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะแล้วก่อนที่จะเริ่มนะคะเราก็จะต้องเปิดไฟ เปิดไปที่
ไฟปานกลาง
ไฟ ปานกลางก่อน เฮ้ยขอหันไฟเข้ามาหาตัวเองเถอะมันจะได้
เปิดตั้งนานแล้วใช่ไหม
โอเคงั้นหนูทาน้ำมันเลยนะคะ
โอเค ได้ค่ะก็ใช้ทาน้ำมันหลอดหยอดให้มันทั่วๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องให้น้ำมันแบบซึมเป็นแบบเยอะๆอ่ะเราแค่เคลือบเพื่อให้ตัวแป้งไม่ติดกับกระทะแค่นั้นเอง
โอ้โหเละ
นะคะจุ่มอีกตรงนี้ยังเนื่องจากเมื่อกี้แม่แอนผสมตัวสีม่วงก่อนนะคะสีม่วงน่าจะได้เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะเราก็จะหยอดสีม่วงเลย
โหเละเชียว นี่ นี่เปล่า
นะคะ ก็เวลาหยอดเนี่ยต้องไม่เต็มนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาอีกประมาณ3 ใน 4 อ่ะประมาณนี้ค่ะเกสหยอดให้ได้ประมาณนี้
เดี๋ยวรอดูตอนมันฟูก่อนไหมคะมาม่า เจ๊ง3 อันแน่
อ่ะเจ๊ง3อัน ขอทำกระทะแรกก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เสียของค่ะ นี่ เมื่อกี้เราทาคือด้วยความที่อันเนี้ยนานแล้วเห็นว่าตูดมันก็ไม่ไหม้
อ้าว
แต่ว่า
ไม่ไหม้นะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูก่อน ว่า มันกินได้ไหม
ไม่ไหม้หมายถึงว่า
เฮ้ยแต่ว่าพอออกมา สีมันเปลี่ยนอะมาดูสิ
สี
อ่ะ มามาว่านะ
ไม่มี
ดูในเตาอะดูเหมือนแบบทำยังไงก็ไม่สุกใช่ป่ะแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วอะสีฟ้าฟ้ามันเป็นระวังนะร้อนมากเลย
จริง
ร้อนจริงใช่ไหม มาแค่อยากรู้ว่าสีเขียวสุกยัง
สุก
สุกใช่ไหม
เนี่ย แต่ร้อน
โอเคถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาลุยต่อค่ะ จะถักใส่ทีเดียวเลยเขาบอกว่าพอใส่แล้วก็คือรอมันสุกประมาณ 3-5 นาที
เนี่ยถูก
สุกใช่ไหมโอเคมาลุยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเต็มกระทะขึ้นมาแล้วมันจะสวยงามเพียงใด
ร้อนมาก
ได้แล้ว นี่ตอนนี้นะคะเราได้ออกมาเรียบร้อยแล้วสวยงามดูก้นนะ คือแบบ โอเคมากๆเลยอะ
เอามาค่ะมันต้องใช้ หอมเฮ้ยน้ำลายน้ำลายเก็บน้ำลายไว้หน่อย
หอมมากเลยค่ะ
มา
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
เอาจริงเราชิมไปหลายชิ้นแล้ว
แป้งหนึบดี แต่หวานน้อยไปนิดแต่ว่าไอใบเตยอ่ะหอมมากเลยนะ
ป๊าป๊าไม่ได้ทำป๊าป๊าไม่ต้องกิน
เดี๋ยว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 
อะไร
มีของเสร็จไม่มาบอกใครได้ยังไง ดูไม่ให้กินด้วยไอ้ไก่ ขี้งกให้เบบี้เกนกินบ้างเบบี้มา
เดี๋ยวไม่กินอยู่
เบบี้มาเบบี้
คือ
เดี๋ยวพี่กันกินอยู่
ไม่กิน
ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับของที่เป็นสำเร็จรูปแบบนี้นะคะคือกลิ่นใบเตยแบบว่าชัดเจนดีมากคือถ้าเพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะแม่แอนว่าจะโอเคเลยอันนี้หวานน้อย
ให้ป๊าป๊าอุ้ม
จะกินสองสีอ่ะ
แต่ก็เหมาะเป็นข้อดีสำหรับเหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบทานหวานต้องการควบคุมน้ำหนักแต่จริงๆควบคุมน้ำหนักไม่ควรจะกินอันนี้ตั้งแต่ต้นป่ะป๊า
อ้าวเฮ้ย
กินไปเถอะกินเอาอร่อยอันนี้ไม่กินเอาควบคุมน้ำหนักหรอก
มัน แทบหายหมดเลย
อ่ะ
กินเอาอร่อย
โอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวขนมครกสิงคโปร์ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกว่าแม่แอนซื้อได้แป้งสำเร็จมาเพื่อนส่งมาให้นะคะแต่ถ้าใครอยากแบบผสมแป้งทานเองแล้วมีเตาทาโกยากิหรือเตาวอฟเฟิลอยู่แล้วนะไม่ต้องซื้อเตาอันนี้ให้ยุ่งยากหรอกก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ
เก็บตก แล้ว
ก็เดี๋ยวแม่แอนจะลงสูตรที่เขาให้มากับเตากระทะนี้ไว้ให้นะคะขึ้นมาเลยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันก็เดี๋ยวบอกว่าแคปหน้าจอไปจดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะมาดามแอนคิทเช่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครอยากให้มาดามแอนคิทเช่นทำเมนูอะไรนะคะ
น้ำ อย่าให้น้ำมันหล่นหยดลงไป
สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามหามาทำตามใจคนดูสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ